สวัสดีค่ะ vlog หนึ่งวันว่าอยู่บ้านทำอะไรบ้างตื่นเช้ามาก็ย้ายตัวจากเตียงมาที่วีลแชร์ค่ะ แล้วก็เก็บที่นุงที่นอนให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าวันนี้อยากกินต้มยำปลาก็ออกไปเก็บใบมะขามแถวแถวบ้านค่ะ
ใบมะขามสวยๆเสร็จแล้วก็เข้าบ้านมาแล้วก็ชงพวกผงธัญพืชนะคะ ก็จะช่วยเรื่องพวกข้อต่อพวกกระดูกอะไรประมาณนี้อร่อยดีค่ะ
เสร็จแล้วก็มาเตรียมเครื่องทำต้มยำของเราเลยค่ะ ถึงจะนั่งวีลแชร์แต่เราก็ทำกับข้าวเป็นนะคะ ทุกคนวัตถุดิบของเราก็มีตามนี้เลยค่ะ มีผัดผักบุ้งไฟแดง แล้วก็ตั้งหม้อแล้วก็จุดไฟอาน้ำเดือดก็ใส่เครื่องปรุงเข้าไปเลยค่ะ ใส่ปรุงใส่ปลาใส่ใบมะขามไปอ่ะไม่เปรี้ยวก็ใส่มะนาวเพิ่มเข้าไปใส่ต้นหอมไปอุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะอ่ะยังไม่เข็ดกับน้ำมันที่โดนมืออีกเพิ่งจะหายแล้วก็มาซ่าทำกับข้าวอีกแล้วผัดผักบุ้งของเราน่ากินมากๆเลยค่ะ
อ่ะ
กับข้าวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีต้มยำปลาใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ แล้วก็ผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะน่ากินมากๆพุงปลานี่คือแบบอุ้ยอร่อยสุดผักผักบุ้งนี่กรอบป่วยตัวเองไปแล้วหนึ่งขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็ตามด้วยผลไม้ฝรั่ง
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยยาที่อ้อมกินประจำก็จะเป็นของแบ็กมอลวิตามินซีก็จะช่วยป้องกันหวัด แล้วก็จะมีวิตามิน บี ก็จะช่วยแบบเออบำรุงประสาทแล้วก็ความเครียด แล้วก็จะมีคอลลาเจนช่วยบำรุงผิวพรรณอะไรเงี้ยแต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับยานะคะ ก็ต้องออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วยค่ะ ที่อ้อมฝึกเดินฝึกยืนขาของอ้อมไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลย
ค่ะ
แค่ขอให้ร่างกายได้ขยับแค่นี้ก็พอแล้วค่ะหนึ่งวันของเราก็มีเท่านี้แล้วค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย